สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรที่แซ่บๆนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำปลาร้าทะเลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทะเลนะคะ ก็จะมีกุ้งขาวนะคะ อ่า เราไปทำความสะอาดล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ อ่า แกะออกแล้วก็เอาไส้ในมันออกนะคะ แบบนี้นะคะ ผ่าหลังมันนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึกสายนะคะ ปลาหมึกสายนี่เราก็ทำแล้วนะคะ ตัดช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดึงข้างในมันออกเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาตามันออก แล้วก็ปากมันด้วยนะคะ ปากมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาออกเลยนะคะ แล้วก็ปูนะคะ ปูนี่คือเราล้างแล้วนะคะ เหลือแต่เราแกะแล้วก็หั่นครึ่งก็ได้นะคะ แต่เราล้างแล้วนะคะ ค่ะ มี มี มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกสาย มีปูนะคะ มีเห็ดหูหนูขาว แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วแต่ตามใจเราชอบเลยนะคะ ก็จะมีผักขึ้นช่าย มะนาว มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีผงนัวนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดเตานะคะ แล้วก็เราจะลวกทะเลของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเราเดือดก่อนนะคะ เราจะนำทะเลของเราลงมาลวกนะคะ ค่ะ น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากุ้งไปลวกเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ว่าเราจะชอบกุ้ง ลวกกุ้งให้สุกแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ เราก็เอาใส่น้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะ เราจะลวกปลาหมึกสายของเราต่อเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ที่น้ำเย็นนะคะ ตามด้วยปูของเรานะคะเอาลงไปลวกเลยค่ะ ค่ะเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะคะ แล้วก็พักไว้ในน้ำเย็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยำกันเลยนะคะ ค่ะเราเริ่มยำกันเลยนะคะอันดับแรกเราเอาพริกลงไปเลยค่ะ ผงนัวของเราค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำเชื่อมของเรานะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ค่ะ ส่วนผสมของเราได้เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำวัตถุดิบของเราลงมาเลยนะคะ รสชาติเราปรุงเราปรุงเพิ่มได้อีกนะคะ ถ้าเราไม่ชอบรสนี้ตามนี้นะคะ เห็ดหอมนะคะ กุ้งค่ะ เห็ดหูหนูขาว แล้วก็วุ้นเส้นของเรานะคะ มะเขือเทศหัวหอมใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีนะคะ อืมกลิ่นไม่โชยแล้วนะคะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ยำปลาร้าทะเลของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเราจะมาชิมนะคะว่ารสชาติจะเด็ดหรือว่าแซ่บแค่ไหนนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ หน้าตาดีดีอีกเช่นเคยนะคะ รสชาติก็คงจะดีเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ อืม กลิ่นนี้เย้ายวนมากเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะ ชีวิตนี้ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ถ้าฉันขาดเธอฉันคงต้องตายแน่เลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดื่มน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ น้ำนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แต่ละวันนะคะ เราก็ ไม่ได้กะเกณฑ์นะคะ ว่าต้อง เจ็ดถึงแปด ก็แก้ว เพราะว่า ในหลักสูตรเขาก็บอก เจ็ดถึงแปด แก้ว แต่จริงๆแล้วเราต้องดูร่างกายของเราเลยนะคะว่า เราจะเพียงพอต่อน้ำที่เราดื่มไหม เวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็สำรวจดู เลยนะคะ ว่ามันเป็นสีแบบไหนนะคะ ถ้าเหลืองเกินไปเราต้องดื่มน้ำนะคะ ถ้ามันสีขาวแล้วก็คือเราดื่มน้ำเพียงพอนะคะค่ะ อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ น้ำอะไร ชื่นใจจังเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะคะว่ารสชาตินะคะ ยำปลาร้าทะเลของเราจะเด็ดและแซ่บแค่ไหนนะคะ อืม ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าทำขายนะคะ ก็คงจะได้ขายนะคะ <laughs> น่าทานมากๆเลยค่ะ เยอะๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนเลยนะคะ อืม น้ำปลาร้านะคะ ชิมน้ำปลาร้ากับตัวกุ้งนะคะ นะคะ อืม อืม ขอบอกนะคะ เด็ดนะคะ แซ่บมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ yummy yummy นะคะ อืม อืม รสชาตินะคะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ หอม นัว น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็กุ้งหวานนะคะ แล้วก็ เด้งๆนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่า เอ่อเป็นเส้นๆนะคะ นะคะ อืม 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 เผ็ดมากๆเลยค่ะ อืม อืม เข้ากันเข้ากันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงอย่าลืมไปทำทานดูนะคะ เป็นอาหารว่างหรือว่าเป็นกับแกล้มได้เลยนะคะ ตัวปลาร้านะคะ มีรสชาติกลมกล่อม อร่อยค่ะ อืม ค่ะ พริกนะคะ ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมากนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ คือสีสันเขาดู โอเคนะคะ แต่ว่า อ่า มันจะดูเหมือนว่ามันจะออกเผ็ดจัด แต่ว่าแซ่บค่ะ แซ่บ ขอบอกนะคะ แซ่บมากๆเลยค่ะ ยังไงอย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ทำกินง่ายๆ สไตล์ เอ เจ Boon Family นะคะ ค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ อยากจะทำอะไร อยากจะดูทำอะไร หรือว่าอยากจะมีความฝันอะไร เริ่มเลยนะคะ ทำเลยนะคะ ทำตามใจที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้นะคะว่าเรา เอ่อ ชีวิตเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนนะคะ แต่ยังไงก็ อ่า อยากให้เพื่อนๆนะคะ อ่า เอ่อ ทำ ทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่เบียดเบียนใครนะคะ ทำดี แล้วก็ อ่า ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่ว่ายังไงก็ เทวดาเห็นนะคะ <laughs> ความดีก็อยู่กับตัวเรานี่แหละค่ะ กาลเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่ง แต่ การยอมรับความจริงจะรักษาทุกอย่างนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ เจ Boon Family หน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ หรือทำ หรือว่า ทำอะไรที่ไม่ถูกตาถูกใจหรือว่าไม่ถูกนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นะคะ แต่ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปต่อๆไปของ เอ เจ Boon Family นะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.